ไปเลย <laughs> เป็นไงพี่น้อง <laughs> บอกแล้วเปลี่ยนรถมา เอาละครับ สองตีนพายหนึ่งคนเข็นครับ เฮ้ยไงเล่าบังลมลมพายุเลยคะเนี่ย ไหวเปล่าโอ้ยเท้าแตะด้วยแหม่โหดจริงเว้ย
ไอ้ดาวเอาเท้าแตะดิเอาเท้าแตะใครอยู่นะ ก็มา เอาไม่มา บอกให้เอาวิบากมา เดี๋ยวไป
อันนี้ก็เรียกว่าลำบากแล้วเนี่ย ตัวนี้ขึ้น <laughs> นี่เขาแตกนะฮะ <laughs> อันนี้ฮะโอ้โหมีหมุนมีหมุน รถอะไรก็ไปถึงฮะ